และนี่คือรายการ
แกกันเก
เย้หลังจากที่เจ๊ดำไปชนะมาในโชว์แมตช์
ม
FIFAOnline สี่ ที่งาน Garena World เนี่ยความมั่นใจนี่ถึงขีดสุด วันนี้อยากจะเจอกับไอเด็กเมื่อวันซืนสักคนหนึ่งที่ติดเกมมากเล่นแม่งตั้งแต่กลับบ้านจากทำงานกี่โมงนะ
ห้าโมงครึ่ง
เล่นถึงกี่โมง
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
นี่เห็นไหมหกชั่วโมง ดูกับเจ๊ดำนี่ ว่าวันนี้เจ๊ดำกับป๋าต๊อป หนึ่ง วี หนึ่ง best of three ใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้เหลืองกันไปเลย
รู้เรื่อง
เฮ้
แต่ว่ากล้าพูดได้ยังไงว่าเป็นคนทำให้ทีมชนะ
นี่คือ The Bag เต๋า เอส ที พี นี่คือสักแต่ว่าเติมฝีมือก็เห็นแล้ว ได้แต่รออย่างเดียว ส่วนจานกุ๊กนี่คือกากฟีฟ่าคือฟีฟ่าเต่าถุยคนหนึ่งเลย ต้องใช้คำนี้ เจ๊ดำทั้งนั้นอะที่ทำให้ทีมสีขาวทีมชุดขาวอะชนะมาได้วันนั้นอะโอ้ทั้งจ่ายทั้งเปิดทั้งยิงครบเครื่องเอ้ยคุยเยอะเกินไปว่ากู มาทางนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นนะ มาทางเอิดไม่ค่อยขึ้น
โอ้โหสามนาทีไม่ได้มีอะไรถ่อมเนื้อถ่อมตัวเลยอะโอ้ตาย
อ่ะไปดูกันวันนี้ไปกันอย่างรวดเร็ว ไม่มีการแก้ตัวนะ Best of Three ใครถึงสองก็ชนะเลยนะ
เออสบาย
ดิว เฉียบ
เอาแล้วนะ
กดพร้อมเลย
อย่าร้องไห้นะ
มาของเจ๊ดำนี่ก็ชุดก็ยังเป็นโตริโน่นะ ก็ยังเป็นซูซูกิสนับสนุนเหมือนเดิมโอ้โหของปาท็อปอ๋อนี่เจ้ากันเซโร่ที่บวกแปดเปิดมาได้นี่
อ๋อ โอ้โห ใช่ใช่ใช่
โอ้มีหลุยส์ดิอาสด้วยเบคแฮมบูโน่ซูเชกโอ้ยยะไอตัวนี้มันใช้ได้ไว้ตัวมันโอเค
เฮ้ยไม่ได้กิ๊กก๊อกหรอกไอ้กรวก
มึงรู้เรื่องแน่ <laughs> กูยิงไส้แตกกูบอกให้
<laughs> ถ้าไม่ดีอ่ะคือเป็นที่เน็ต
เฮ้ย ไม่เอาสิ ออกตัวไปซะก่อนแล้วอะเออไม่ทันแข่งเลยออกตัวแล้ว
เพราะว่าเน็ตเนี่ยมันกาก
เจ๊ดำชุดน้ำเงินนะ ชุดเข้มปะต๊อบชุดแมนยู เนี่ยใส่ชุดแมนยูมาทำให้เราแบบไม่อยากยิงไงเราสงสารทีมเราไง
ไม่ไปสงสารมันเลยเรียกมันแล้วอะไม่อยากจะเชียร์ไม่อยากจะเชียร์
เอ้
รูดิเกอร์รูดิเกอร์
ย อะไรโถจ่ายบอลอย่างนี้ อ่านออกแต่เมื่อวาน
ชี้ไป ชี้ไป
โอ้โถนี่นี่ดูนี่ดูดู เอาเอาเอา
เอาเอาไปชนกันเองทำไมอ่ะเอาไม่ชอบกันเหรอ
ดูดิดูไอ้หนูข้างในลูก อี
นี่
เกือบ
โถเปิดบอลอย่างนี้ไปเปิดประตูดีกว่า
ไป ดูดิดูดูดิอืมชกมั่วเลยนะโกมือไม้สั่นนะชกมั่วเลยนะ
นี่นี่ อุ้ยลืมเปลี่ยนโกอ่ะ
อืมใจเปล่า
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจริงๆใช้เดียโก้โลเปส
ไม่เอานะ นี่ไงโลเปสมงย้อนหลังมงได้ก็เก่งเหลือเกินพอเป็นแฟรงเกนสไตน์ไปเนี่ย
วันนั้นได้เห็นมงย้อนหลังดูเป็นบุ
เออใช่เต๋ายังงงอ่ะเต๋าบอกเข้าไปได้ไงเจ๊กูก็ไม่รู้
เออ มั่ว
เฮ้ย
อ่าอ่า
อะไร
อ้า
อะไร
วช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
อ่านเกมตลอด
เอออ่านหนังสือว่าเด็กๆเน่เน่เน่
ก็ใช่ไงถึงได้ซื่อบื้อกูไอ้อะไรวะเฮ้ยเล่นปมเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยจานฟาว
ฟาวไลทิศฟาวไล
เฮ้ย
ฟาวไล
จานเจอเบียดเจอดึงอ่ะ
อะไรมันตามแท็กติกบอล
เนี่ยมันไม่ฟาวเหรอเนี่ยดูดิผลักโอ้
เนี่ย บอลล้วนๆ
หัวสั่นเลยเนี่ย โอ้แม็กนิวกระดูกคอเสื่อมเลยเมื่อกี้
โอ้บอลล้วนๆเออ
กูว่าเราเปลี่ยนเกมไปเล่นเกมมวยกงกันไหม ถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ย
เราไปเกี่ยวกาดไงเคารพคำตัดสินดิ เนี่ยไปชนกันนะขยันชนกันเองอะไม่จัดระบบเหรอฮะ
ไม่ต้องพูด
จัดอะไรสี่สี่สิบหกไงยืน
นี่ไง
เดินชนกัน
สี่สี่สิบหกนี่ไปแล้วคีน โอ้โหดูมิดฟิลด์ตัวรับวิ่งอย่างเร็ว
ออกไปทิ้ง
อุ้ยจะโดนเอาจะโดนเอา
ออกไปที โกคนนี้เขายืนตำแหน่งดีมากแนะนำเลย
ชื่ออะไร
เซอร์จิโอ
นี่ไงเซกิโอ
เซอร์จิโออะไรสักอย่าง
แล้วมันใช่ด้วยก็ไม่รู้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงไปเลยพี่ทิศกูอุ้ยกูเลย
เฮ้ย
นี่ไงเหนือเหนือเลย ล็อกโกด้วยโอ้โหคิดว่าแม่กุญแจล็อกโกอย่างนี้ ไอ้บ้าดูดิโอ้โห ยิงผ่าหัวไปเลย โถ่เอ้ยเล่นมาหกชั่วโมงเว้ยต่อวันเว้ยเพื่อรอวันนี้
ต้องโดนเปิดหมงอีสปอร์ต
วันนี้ที่รอคอย เพลงอะไรเว้ย
เปิดหมงอีสปอร์ต
อะไรอะไร
เสียบหนักไปทิ้ง
กองหลังไม่ได้ใช้ตาแช่มเลยเฮ้ยลูดิเกอร์เลยเฮ้ย
ว่าแต่ตาแชมป์คือใครก่อนดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่ไงปึ๊บโอ้โหกระดก
อะไรจาน
ซูเชก
ไปแอคอาร์ตซะแล้วไง
เออไปกระดกทำไมซูเชก
นี่ไงนี่ไงบาซ่ามามาเฉียบเฉียบ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เฉียบ
นี่ไงลูดิเกอร์นะลูดิเกอร์นะ
อุ้ย ไม่เห็นเก่งเลยกูเนี่ย
เออสไลด์อ่ะ
ไปเสียสิบเอ็ดโอ้โหสุดยอดมาตัดข้างในมา
คุยกับใครกับเนี่ย
คุยกับใครเหรอคุยกับใครเหรอ
ไม่ได้อะไร ไม่ได้กิ๊กก๊อกเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นท่าเล่นท่า
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบนะเมื่อกี้เข้าพวดนะ
เล่นท่าเหรอดูหูยนี่ถ้าเป็นงูกัดตายแล้วสามเหลี่ยม
โอ้แพ้แล้วถ้า ถ้าอย่างนี้แพ้แล้ว
เฮ้ยอีกที
เขาถือเลิกถือชัยยิงชนพานเนี่ย
ขออีกที ยิงไม่อีกที
พักแล้ว Best of three นี่อยู่แดนนี้ด้วยแดนถนัดเลย
เดี๋ยวแดนอะไรอ่ะ
แดนเดนมิตนี่สุดยอดไปเลยนี่เราเป็นคู่แข่งกันจริงปะเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้คิดว่ากินน้ำกระเจี๊ยบ
อื ม พูดเก่งจริงๆพูดไม่หยุดไม่รู้จะพูดเลยผีเจาะปากมาพูดเฮ้ย
โอ้ นี่โอ้ยโอ้โห คลิปเลย ปั๊บปั๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงไม่เอาไม่เอา ไอ้แดงมันเป็นนักสู้อะไรอ่ะ
นี่เปิดมาให้ฝั่งนี้เพราะว่า
โอ้เหรอแบ็คซ้ายแบ็คขวาภาษางานกันเหรอ
<laughs> เพราะว่าเป็นแค่เขาจะเปิดดีกว่าเลยโยก
โอ้ไปเริ่มใหม่ดีกว่า
โยกมาทางนี้
อ๋อ
โยกให้ไปแคมเขาเป็นคนเปิด
นี่เหมือนแบ็คซ้ายแบ็คขวาแมนยูไม่ผิดเลยภาษางานกันเก่ง
เออ อุ้ยโอ้โหนี่ทุ่มเทปะเอาหัวเข้าไปหารองเท้าเลย
โอ้ยจานฟาวเถอะเมื่อไหร่มึงจะป่าให้กูฟาวเดี๋ยวชกแม่งเลยเนี่ย
นี่ ชก
จะไม่ไหวกับมึงนะ
เฮ้ย
อุ้ยแต่ข้ามไปนะหายแน่นอน
เป็นไง หายออกไปนอกเหนือคานนุ่นโอ้
มีต้องพูด
แต่เธอ
นี่ไงโอ้โหเสียบเสียบ
อะไร อะไรอะไรใจเย็นๆโหเด็กๆใจเย็นๆไล่ไป
กูกูใจร้อนเร็วๆก็
เย็นๆใจเย็นโหเตะออกเฉยเลยไม่มีไม่มี
โอ้โหเตะออกเลยมีมีคนเจ็บ มีคนเจ็บหัวอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วผมยุ่งเลยภาษาหมีมาเมื่อกี้
ไปเดี๋ยวไปมึงนิวไป
เมื่อกี้
นี่ตัวนี้ตัวที่เด็ด ตัวที่เด็ดซ้ายผ่านตลอดตัวที่เด็ด ตัวนี้ครับตุ้ย
อะไรอะไร
สามี
อะไรโอ้ย โอ้
เปิดวงอีสปอร์ต
ย เอ้ย
มันต้องเข้าแต่ตรงนี้แล้ว
เออใช่เธอเอ้ยเดี๋ยวยืนกองหลังเก้าตัวแม่งเลยอุดอุดเดี๋ยวนาทีแปดสิบปรากฏเลยเปลี่ยนตัวปั๊บยืนอุดเลยกองหลังเก้าตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูดว่ะอุดอุดอุด
โอ้ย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 
อุ้ยอุดอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่ได้กินหรอก
ไม่หิววะเด็ก อุ้ย
โอ้ยหัวแตกแล้วมั้งน่ะกระดูกคอเคลื่อนยังน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดูถูกกองเต้เฮ้ย
หักนะกองเต้บอกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เสียงหลงเลยเมื่อกี้เฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ย
มองเข้าไปนี่ตกใจเลยกูกู
ใครตกใจ
เนี่ยตกใจเลย มองอีกทีเสียงหลงเลยเสียงหลง โอ้กินติมซำมอ
อืม
ปรบมือ
ตบหน้าเลยนะไม่ได้ตบมือ ดูดิยิงสิบสามทีอ่ะแม่งไม่มีความคมเลยแม่งเฮ้ยอ๋อใช่สินี่มันเดือนเมษายนเฮ้
ชนะสองเนี่ยต้องทำเป็นแซงแซงว่าแพ้ปะมันจะได้แบบมีเวลาในคลิปให้มันนานขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรก็สองเกมก็บอกแล้วโบสามคุณชนะคุณก็ชนะไป
อ๋อชนะไปเลย
เออยิงไม่เกรงใจบวกแปดกับไอคอนกูเลย
ไม่มีไม่สนใจเนี่ยดูลูดิเกอร์บวกสามเองดูนะทุกคนดูนะคนดูดูนะเนี่ยลูดิเกอร์บวกสามโกชื่ออะไรนะโก
ไม่เห็นนะไม่ได้มอง
คนอื่นเขายังให้ดูแผนดูอะไรนี่รีบอ่ะ
รีบรีบเลย
เออ
กำลังยั่วเลย
กำลังหัวร้อนเนี่ยหัวพอหัวร้อนปั๊บมันจะเล่นไม่ดีรู้ป่ะมันจะไม่มีสมาธิ เนี่ยปั๊บเนี่ยต่อบอลกันปั๊บเนี่ย
กูไม่ร้อนแล้วกูร้อนตรงมึงดีแหละยึกจักยึกจักเนี่ยไปเซนจูเจดอนเซนจู โอ้โห โล่งกว่านี้โอ้โห
บวกแปดนะครับ ไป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  go go เปิด โอ้ย
อุ้ย มงอย่างนี้
อืม เฮ้ย
ไปบีฟิกไปตั้งศูนย์หน่อยไป
เอาเบ้ไปขนาดนั้น
ตดอย่างนี้ขี้ดีกว่า
นี่ไงหลอกดิเนี่ย
หลอกนักเหรอเก่งนักเหรอ
เฮ้ยอย่า
อุ้ยอุ้ยล้ำหน้าป่ะอาจารย์
ไม่ล้ำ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 หน้าเลย นี่กอดคอเฮโฮเลโฮเลเป็นไงอยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้มึงกับกูเนี่ย อุ้ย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 
รีวิวนักเตะรีวิวนักเตะเนี่ยโกตัวนี้ต้องซื้อพูดจริงเขายืนตำแหน่งดีมาก
อุ้ย ตำแหน่งมันดีหรือกูยิงข่วยวะ
เขายืนตำแหน่งดีเริ่มใหม่
ร้อนเลยหัว
เริ่มใหม่ โหตายแล้วอย่างนี้ตายแล้วต่อยมวยแล้วถ้าอย่างนี้ไม่มึงโอ้โหไม่อยากพูดคำหยาบออกมาเลยถามว่าใช่เรามึงเลยมึงเลยเสียบอย่างนั้น
ไปมิกนิลดวายมิกนิล
มันไม่เห็น โอ้แรงไปหน่อยเติมเติมเบนซินเหรอ
โอ้โหแรงดีจริง โอ้ยแรงดีจริงมึงขับรถไฟฟ้ามาเนี่ย
เอ้ย นี่นี่มีมีมีพวงนะดิจิตอลดิจิตอล
ไปดิดิจิตอล
ดูดิละ
ดิจิตอลโอ้โห
นี่เป็นไงเห็นป่ะบอกแล้วว่ามันยืนตำแหน่งดีโกตัวนี้แนะนำทุกคนจริงๆ recommend ไปเลย Transfer Market ซื้อเดี๋ยวนี้
recommend recommend
นี่เป็นไง
หวดไปเข้าไป
นี่เป็นไง ถึงหน้าที่การงานเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ย
โคตรสวยลูกนี้บอกเลย
อะไรแหวะ
บอกเลยว่าสวยมากเลยเงี้ย
ไม่ดู เอาแล้วหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
อืมโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
อี อีกทีนึง เอ้ยแล้วไปยกทำไมอะ
อะไร จะรู้ไหมอะ
เฮ้ยอะไรไม่ได้สั่งให้ยกเลย
ไปดิสุดๆเลย สุดๆแล้วในชีวิตม้วนไปก่อนเด้สู นี่ไง นี่ไงโอ้โห
นี่แปลเหรอแปลให้รับเหรอ
แปลใจฉันด้วยรักเธอใช่วะ
เฮ้ยแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ไม่ค่อยได้ดูอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งถนัด ไม่มีเหรอ
ฝั่งถนัดนี่ฝั่งอะไร
ฝั่งเนี้ย
อืมไม่มีฝั่งทนฝั่งทางพระนครไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี กลับไปเตรียมมา
อ๋อมอบยี่เหรอ
เดี๋ยวใช่ให้เขารู้ไปเลยว่าเราไม่มีการนัด
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมัน no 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 ไม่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 
เฮ้ยจุดโทษดิ
ไม่ได้กดเลยไม่ได้กดเลย
จุดโทษเลยเซบิเนเตอร์ แดงก็ไปเลยเพิ่งจะสี่สิบเก้านาทีเหลือสิบคนแล้วโอ้โหเก๊กซิมซี่เลยคนจีนบอก คนจีนบอกเก๊กซิมซี่
ไม่ได้กดเลยมันไปเองอะ
เนี่ยไม่มีทางไปเองไม่ได้เราต้องกด
เฮ้ย
เราต้องยอมรับว่าเรากดนึกเอ้ย
ไม่มีกองหลังเลยสักคน
ไปเน้นเกมลุกซะแล้วอะกองหน้าหกเจ็ดตัวเราเปลี่ยนอะ
ยิงเหมือนยิงวันนี้แล้วพุ่งพรุ่งนี้อะ
รับไม่ได้หรอกจุดโทษอะกิ๊กก๊อก
ใช่รับไม่ได้
ใช่
อืมตรงตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยตรงตัว
เฉียบโหเติมช้าว่ะ
เติมเร็วๆดิเติมเร็วก็เมาอะ
เออน่าเดี๋ยยกเลยยกยกกูยกตลอดชีวิต
กูยกมาตลอดชีวิตเลย
เออ มาแล้วจะได้ได้กินได้กินอร่อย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 ได้กินได้กินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
เอออะไร เฮ้ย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 
เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนแน่
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
โอ้ย
กูยกมาตลอดชีวิตเลยเหลือสิบคนแล้วเล่นดีเว้ยใส่ต้องเกมหน้าต้องลงสิบคนไว้ถ้ามีโอกาสอะไรอะไร อะไรจาน
จะเจ็บคอไม่อยากพูดเยอะเหนื่อยนะปวดข้อมือไปหมดเลย อุ้ยไม่รู้จะเปลี่ยนใครเลยมันก็เล่นดีกันหมดเลยอะ ให้ใครได้ลงไปเฉิดฉายดีนะนี่ปุ่มยิงบุ๋มไปเลยอะ
ใช่เดี๋ยวลูกตาก็จะบุ๋มไปด้วย แล้วก็จะพรุ่งนี้ก็บวมปูดเป็นสีเขียว
เราเป็นอย่าไปอย่างนี้เด็กๆเขาดูเออเราอย่าไปหงุดหงิดสิ
เออ มึงก็ไปดูคนดีๆคนอื่นกูไม่ใช่คนดีแล้วกูแพ้แล้วกูหงุดหงิด
เออเนี่ยแล้วก็มาท้าคนอื่นเขาสุ่มสี่สุ่มห้า
นี่ไงสุ่มสี่สุ่มแปดนี่
นี่นี่ นี่ไง
สุ่มสี่สุ่มห้าโอ
โอ้
้
ยไม่เคลียร์บอลวะ
ย ไม่รู้แต่ตังค์ไม่พอเคลียร์
ไอ้บ้าเลยพกเราไม่พอ
เออเอ้ย
เคลียร์ไม่ เคลียร์ไม่หมดเลย
โหดีเต็มข้อล่อเลยโอ
โอ้
้
ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยถึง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 เอ้
เอ้
ยโอ้ย
ย
เซฟจนมือแตก เฮ้ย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  โอเค เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ย โอ้ยใครวะเมื่อกี้
อาราบะสออาสอบะ
ห่านไปเลย
นี่ไงห้ามไปเลยไปไปบุรุไปเออ ถึงนะเยี่ยมลุกลุกลุกเร็วๆ
เฮ้ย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 
ไปนั่นแหละเบคแฮมแม่นแม่นขอแม่นแม่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เบคแฮมขอแม่นแม่นเฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 
ไปไหน
ไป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 
ชนก่อน โอ้โหจาน
เปล่าร้อนเลยจานเฮ้ย
เฮ้ย
ใบเหลือง
ผัดไข่อร่อยใช่
ใบเหลืองอันนั้นใบเหลือง
อ่า มองมาเยี่ยมของเราเบคแฮม
เราต้องมีสติ
ต้องมีสติ
นี่ไงต้องมีสตินะอย่าไปพรวดอย่าไปพลาด
ตั้งไม้เยี่ยม
ต้องมีสติ
อื้อหือแน่นไปหมด
อย่าหมดเวลาจังหวะเนี้ย
แน่นไปหมด
หมดเวลา
โอ้โหทำไมกูไม่ยิง
หมดเวลาเธอ
โอ้ยแล้วเราไม่ได้ต่อไอ้นี่ไปเหรอไม่ได้จุดโทษไปเหรอ
ไม่นะ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไปอีกเกมนึงไง
นี่เกมนี้ต้องต้องตั้งจุดโทษไปเลยปะเนี่ย
มันได้เหรอมันตั้งได้เหรอ
ทำยังไงอ่ะ
เออก็ทำไงอ่ะแล้วให้คนเก่งสองคนมาอยู่ด้วยกันด้วย
นี่นี่
ไม่ใช่
นี่ไง
อ๋อเออ
เท่ากับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งถ้าฉันชนะก็เท่าเสมอกัน
ใช่ ถูก
อะไรวะโอ้ตะกี้มันทำไมไม่ยิงวะ
เลี้ยงจังเลยพ่อ
ส่งอยู่นั่นน่ะเป็น
เป็นเนี่ย
เป็นมอไซค์วินไง ส่งอยู่นั่นน่ะ
ไป กระชาก
เฮ้ยเฮ้ย
กระชากโอ้
อะไรล่ะ
เอียงเลยเมื่อกี้ตัวเอียงตามไก่ตามพี่
ตัวเบี้ยวเลย เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม
เฮ้ยจ่ายบอลเลยมันนี่อ่ะหูเดี๋ยวเสียบให้พังให้หมดเลย
นี่ไงต้องจ่ายอย่างนี้ค่ะคุณคะหลุดมาแล้วก็หลุดมาแล้วก็ หลุดมาแล้วก็
ยิงเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
สี่เหลี่ยมดิกดสี่เหลี่ยมมาเวลายิงอ่ะ กด X ก็ส่งให้โกดิต้องให้สอนด้วยเรื่องแค่นี้
เดี๋ยวกดหน้ามึงเนี่ย
เฮ้ย <laughs> โอ้ชนอย่างงี้
โอ้โห
โอ้ตายแล้วชนหัวสั่นเลย
ชนแบบถ้าเป็นรถนี่คือขายซากทิ้งเลย
เออ
เราหน้าแบบสองวีสองไปแข่งกับคนอื่นนะ
ตีกันเนี่ยเออ
ทำได้วะ
ได้ไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย ใครอยากเจอท้าชน
โอ้ย
นัดมาเลยเป็นไงเก่งอะ
เก่งจริง แล้วดูสภาพกูเล่นเงี้ยมึงจะเดี๋ยวก็ตีกันตายหา
<laughs> ตีกับทีมตรงข้ามเหรอ
ตีกันเองนี่แหละ
เห็นลุ้นจนปวดตดจริงๆนะทุกคน เฮ้ย
นี่ไงปวดตดอุ้ยชนเสา
อุ้ย เฮ้ยอุ้ยโอ้ยเสียงหลงโอ้เสียงเสียงหลงเลยเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ยอะไรอะ อะไรวะ
อะไรเว้ย อะไรเว้ยนอนก็ไม่ดี อุ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
นอนก็ไม่ดี นอนก็ไม่ดีนอนก็ไม่ดี้
โอ ย
ยาวนอนสุดท้ายยิงเข้าแล้วนอนสุดท้ายยิงเข้าแล้วยาว
โอ้ทีบมืด
เออ
ทีบเสามืด
มันต้องเข้าไงรู้นี่แล้วไม่ต้องมาถึงคุณหมอสุนัขหรอก
โอ้ ตั้งสติทุกคนเรื่องมันกำลังจะสวยเลยนะเมื่อกี้
สวยงามนี่เรื่องมันสวยแล้วตอนเนี้ยเรื่องมันสวยแล้วเรื่องมันสวยแล้ว
ลือดิเกลือดิเก
เรื่องมันสวยแล้ว จี
ไม่เลย
นี่ตัวแปะ ตัวแปะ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 
เออนั่งตัว
อ่าเตะทิ้งไปเลย
หลังคอมเลย
ไหนนี่เตะทิ้งอย่างเดียว
เฮ้ยมันเพิ่งสามสิบห้านาทีเอง
หกสิบนาทีกูเตะทิ้งตลอดชีวิต ตัดเยี่ยมมากไป
เหนื่อยยังไงนะ เฮ้ย ปะโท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 
มา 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 ดึงกลับ ไปทางเดิมโอ้ยหลังเสีย หลังเสีย ซ้ำอีกที
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เล่นมาดีสองเกม
ตัวแปะค่ะตัวแปะค่ะ
จบแปะ
ตัวแปะตัวแปะ
ไอ้โหสามศูนย์แล้วยากละ
เอ้าจริงเหรอสามศูนย์ระยะแล้วเหรอ
ตายละตายละ ยากละยากละ
ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ
เออสามศูนย์ยากละถ้าอย่างงี้
ไปพลาดได้ยังไงวะเกมนั้นไม่น่าเลย
ต้องยิงต้องเน้นยิงไกลอ่ะ แต่ไม่ได้บอกใคร
เข้าไปได้ไงวะ
เล่นบอลไม่สนแพ้ไม่ได้สนผลแพ้ชนะเน้นความสวยงาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเน้นเรื่องผลนะ นั่นนะ มีลูกไฟเหรอ
เฮ้ย โอ้เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย
เร็วจัด
วิ่งเร็วจัดเลย
เร็วจัดเลยจ้าเลี้ยงออกไปแล้วหนึ่ง
คุยกับใคร
ถึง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 โอ๊ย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 พูดอีกแล้ว
ไป
เฮ้ยไปไหนหมดอะ
จุดนภพ
เอาดิ
จุดนัด ยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้ ไปโชว์พลังซะแล้วที่เมื่อกี้ไม่โชว์โอ้ตาย
ยิงโคตรแรงกะว่าลูกนี้ตะข่ายขาดโกมือแตกเฮ้ยหมดแล้วเวลาหมดแล้วไปไว้ข้างบนข้างบน
เออใช่ โอ้สามหนึ่งสามหนึ่ง
ยาวๆเลยข้างบนเลยสูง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  เตะแบบ
ไม่กดเลย
เตะขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยบึ้ม
ปิดปิ ด เก่งมาก
เฉียบจบไปสามเกมเท่ากับเสมอกันนะตอนนี้เสมอกันอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่เสมอกันอยู่
ชนะฝั่งละหนึ่งเสมอไปหนึ่งเกมคราวหน้าใครอยากให้เราแข่งกันอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวคราวหน้าต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะให้มันรู้กันไปศึกสายเลือดแบบนี้พ่อเราต้องภูมิใจที่เราสองคนมาแข่งเกมกันแบบนี้
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราก็จะทะเลาะกัน
แต่ถ้าพ่ออยู่นี่พ่อขอเลยนะขอเล่นด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วทุกช่องทางข้างหน้าตรงนี้นะจ๊ะกับรายการ
แกเกินเก
ส่วนวันนี้
มบายบายอ้าว
ไปเว้ย โอ้โหเว้ยอัดมาตั้งกี่สิบ อี พี แล้วสามสองหนึ่ง
บายบาย
บ๊ายบายอ่ะ เอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่งไปเว้ย
ไปเว้ย